สบายดีปลาลุงสบายดีสมองสุบอน่อพอกับซองเบาด้วยปลาลุงมาเนี่เข้ากันได้มีโอกาสลงมาเข้มของท่านี้ก็อยู่ของเข้มของนภะราลงกำลังสิลงไปท่านี้ก็หย่างลงไปแล้วตอนนี้แดดกำลังอ่อนเนาะฮาวาซีมาเล่ะเบิ่งนาะวาสิมีมี มีหอยบอสว่ามางมเบิงงบ่งหอยมาเบิ่งน้ำกันเลยเนาะกำลังสีลงไปตอนนี้เขาก็สินยางลงก่อนปะดู ใส่คอ้อนนี่บ่ระ่ตอนนี้กรลงมาหอดแคมคองเปง็นทีมร้อย มากหลายคนมาเอียงนี่นะขึ้นมานเงี้ยขื้นมาเงี้ยบายดีเปตคล้องาเด้อเไพสิลงกระลงเน้อไม่ใช่มองเหี้มองเจ้าวะ

ปูให้คองมงือสี่ได้ใส่ยาเลยนะมึงใธรรมศาตรล้วนๆยางอย่างเีนาเียดนะมันเขามปอยู่ในนี้ก็จะดนาแลเขายางปตใบมันหักไปมันกรปูลายเหีงีนั่นเลเขาจะปูได้นี่ก็จะเก็บไปนี่นะ มันเหลือมันมันต่อกับแสงแดดแบบวบัยพุ่นอันออกกายบบวัยพุ่นออกกายเขตน,นั่นเองนะข้าจะเห็นมันเป็นว่งมัน วังสงวนอ้าไม่ว่าอยากมาหากินขามาในนี้ได้หบได้สลซาประเทศที่มหนึ่ขามาเลยอันอันอันทำขามาในนี้อันนั้มันสีดังโดดน่เออมันมีสัญญาณดังนนะดังเออขอบเขตสงวนบ้านเห็นป้ายน้ำได้นะ โกมตะกบโว้ยกะลอกเอาลุลแล้วยำกับบเอาเนี่ยลกเอาลอดลกอะไรหลายเลยใส่แม่อีนเดียเขาค้ายเขาค้ายแต่คือเป็นหัวแทนนี่นะมันเอาอย่างไรปุ๋ยปุ๋ยอ่ะตอนนี้จ้าอยากได้อยากลอกตัวมักตังกบตัวมักตะกบนี่นะภาคเสียงผีอันนี้ ดึงง่ายเราเป็นได้มันเผาไม่นะควันวันดึดึงดึงให้บีดได้กัา่นีมันแข่งอันนี้แล้วมันเผาอ่อ่ามีนอันนี้แล้วนเผแนะมันเผา มันเหนียนดิมันเหนียนเสียงมันก็พนได้เอาฟาตเสียงหนำโตนก็คืนแหงดังขัดมันเกองเบอสิคูดมันพาให้เบอ้งบมเมนชวจะคล้องกเอรสิคูดคดได้คุดได้ยี่ไหม้ ที่้ออม่หเออมาลเลุเขาจะหาปานถึงอยู่ออกเลยวะนอกพุทธอะไรนักเขเน่ออเขฮอันเขตเมนดแมนดพุนะเดีตามปอมุเดล่ตามปอมเนี่ยปุ๊นะผูลงลแท่น่ะ เขาจะมาตั้งแต่เขตนี่บ่เขตพังนีไปได้บ่บ่แม่เขตพังนีไปได้บ่อันนี้บ้านดอนบ่นี่บ้านดอนทำเงินตรงนี้ทางใดดอนสนับต้นสนับก็อยู่หลุ่มต้นหลุมแม่แม่เขท่างนี้ไปได้บ่ทางนี้ใกล้ๆอีกนอกกบอันฝั่งนไงทำพุ่นเด้ทำ<ต>พุ่นเด้แม่ ขุดมันขุดมันเผาอันอันด้วยไหมเออเหมือวิเศษเสียมกัอยู่เฮือนนี้อยู่เสียมนเลยมาเเออเหยียบน้ำพะโคมเออเออเาษาภาาหมับ่่บ่มมันเป็นหัวยุไหมเป็นจับปมือด มันเล็กหรือมันจางตัวนึงแหบเสก i ยเนเม่ดเยกินวเจาเมือแล้วเจ๊ม่อแล้วมัน้มงัวเขามากินม่นมะกอโพธิเงี้ยมเอ๊ะเอ๊ะบอกาอ่าน เนี house, ่ยหลังเอามักรินข้าเจ้าปะนี่เพอแล้วเพอน้ำไผยพรา้ำเทวดามาอันนี้เนี่อกาเป่บยมากาแดงหุ่งนี่แทนน้ำยังไง ช่เี <t um> <t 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 ้่ยน็ลันเออเนี่เหตุยังไอันนี้นะป้า้มันเห็ยังไงนะสักอีช่างนะจะอี

ของมะเขือเทศของมะล่น่คุดป้าหนิคุดเบิ่งหัวนี่นีคุดเบิ่งหัวหัวยังคุดนางปอกนงอาดูมาสิคุดอยู่มมอุ้ยนี่หัวยังนี่หัวยังนี่คุดวัดวัดมาทำเพด่อง

วันนี้ก็เสร็จเมื่อละปะลุงวันนี้ๆกขีดหนาปะลุงาลืมเามาติดตามกส่งบาดปะลุงสบายดีแอบี